ข้าวยำราดน้ำบูดูฝีมือชมตรูสาวเมืองนครนูรีเปิดคลิปมาก็ถือน้ำบูดูมาด้วยคุณผู้ชมท่านหนึ่งที่ชื่อคุณเพียงใจนะให้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากจะดูเอาวิธีการทำยำน้ำบูดูแต่นูรีไม่แน่ใจว่าวิธีการทำยำน้ำบูดูหรือว่าน้ำบูดูทรงเครื่องเนี่ยจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่วันนี้นูรีจะมาทำวิธีการทำน้ำบูดูทรงเครื่องแบบปักษ์ใต้ให้ทุกคนได้ดูกันอย่าลืมติดตามในคลิปนี้กันนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปย่างปลากันก่อนนะปลาที่ใช้เนี่ยจะเป็นปลาทูก็ได้แต่วันนี้นุยมีปลาเนี้ยเกล็ดแข็งๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเนื้อก็เยอะเหมือนกันแล้วกันให้เป็นปลาทะเลนะไปย่างเนี่ยไม่ต้องทาเกลือเลยเพราะว่าในน้ำบูดูเนี่ยก็มีความเค็มอยู่แล้ว สำหรับเครื่องยำนะตามที่เห็นเลยหลักๆเลยก็จะมีหอมแดงมีพริกเราจะใช้พริกสีเขียวสีแดงก็ได้นะแล้วก็มีมะนาวมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำตาล เราย่างให้แห้งๆนิดนึงนะเพราะว่าถ้ามันแฉะๆเนี่ยลงไปในน้ำแล้วมันยิ่งแฉะกันใหญ่ คลิปนี้แน่นอนวัตถุดิบหลักเนี่ยก็คือน้ำบูดูพร้อมกับ สมุนไพรต่างๆนานาพันธุ์เลยสำหรับน้ำบูดูที่นูรีใช้วันนี้นะจะเป็นน้ำบูดูชนิดเค็มก็เป็นน้ำบูดูที่เอาไปใช้ทำข้าวยำแบบปักษ์ใต้นะแต่ว่ารสชาติของข้าวยำปักษ์ใต้เนี่ยก็จะหวานกว่าก็คือเอาไปเคี่ยวผสมแล้วก็ผสมกะปิผสมเครื่องปรุงลงไปอีกอะเนาะให้ดูยี่ห้อก็ได้นะแต่อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไร บูดูเฮงนะอันเนี้ยทานแล้วก็เข้มข้นดี ขั้นแรกเลยเราเทน้ำบูดูลงไปตามใจชอบเลยนะมาดูปริมาณว่าทานมากน้อยแค่ไหน ต่อมาเราก็เจือจางด้วยน้ำสักนิดหนึ่งไม่งั้นจะเข้มข้นเกินไป ประมาณนี้นะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายนิดนึง น้ำตาลทรายเนี่ยเติมลงไปเนี่ยแล้วแต่เราเลยว่าอยากจะได้หวานมากหวานน้อยขนาดไหนเนี่ยเติมไปชิมไปก็ได้ เดี๋ยวละลายให้เข้ากันก่อน ลำดับถัดไปเนี่ยเราเพิ่มมะนาวไว้ก่อนเพราะว่าในของส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยเราปรุงให้ได้รสไว้ก่อนจากนั้นเนี่ยเราใส่สมุนไพรทีหลังนะ น้ำมะนาวเราจะบีบลงไปเลยก็ได้หรือว่าบีบไว้ในถ้วยก่อนก็ได้อันนี้นูรีลองใส่สักประมาณ2ลูกก่อน บีบมะนาวเสร็จแล้วเราก็คนนะ น้ำบูดูเนี่ยให้ความเค็มเขานำมาก่อนแล้วก็ตามด้วยรสหวานแล้วก็รสเปรี้ยวตัดทีหลังนะ ลำดับต่อไปเลยเริ่มสมุนไพรกัน ตะไคร้นะตะไคร้เราก็เลือกต้นอ่อนๆนิดนึง ซอยบางๆ หอมแดงเราใช้หอมแดงนะมันจะหอมกว่า ต่อไปเป็นข่าซอยอันนี้ถ้าคนที่กลัวฉุนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจะใส่ให้มันเป็นสมุนไพรนิดนึง ข่าซอยเนี่ยใส่ 2-3 แว่นก็พอนะเพราะว่ากลิ่นก็จะเผ็ดนิดนึง ต่อไปพริกชี้ฟ้าแดงนะใส่ตามใจชอบเลย สมุนไพรเราครบแล้วเนาะเริ่มจากตะไคร้ซอยหอมซอยข่าซอยแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดเดี๋ยวเราเอาทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปผสมในน้ำบูดูได้เลย ใส่ทุกอย่างลงไปได้เลยนะ เอาละเมื่อลงไปแล้วเนี่ยนะเราก็ผสมส่วนทุกอย่างให้เข้ากัน เพราะว่าตัวผักสมุนไพรเนี่ยก็จะได้ซึมซับน้ำบูดูเข้าไปด้วยนะเขาจะได้มีรสชาตินะ เสร็จแล้วเทผสมกันได้เลย ง่ายไหมทุกคนอันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวนูรีจะมาชิมให้ดูนะ รสชาติกำลังดีคือรสชาติจะมีความเค็มของน้ำบูดูอ่ะถ้านึกภาพไม่ออกก็คือคล้ายๆน้ำปลาร้าเนาะแล้วเราก็กินคู่กันมันมีตัวปลามีความหวานของเนื้อปลาแล้วก็รสชาติของสมุนไพรนะเราจะได้รสชาติกรุบๆของตะไคร้ข่าแล้วก็มีความเผ็ดของพริกแล้วก็มีความหอมของใบมะกรูดแล้วก็มีความหอมของหอมแดงอ่ะ ทานคู่กันแล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเป็นอย่างดีเลยเห็นไหมทุกคนว่าทำไม่ยากเลยนะแค่มีสมุนไพรแล้วก็น้ำบูดูดีๆสักนิดนึงอ่ะอย่าลืมเอาไปทำตามกันดูนะ สำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การคอมเมนต์กันมาด้วยนะลืมนะทุกคนถ้าต้องการที่จะให้นูรีทำเมนูอะไรเกี่ยวกับแกงใต้ของคนมุสลิมเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะสำหรับวันนี้นูรีคงต้องลาไปก่อนพร้อมกับบูดูทรงเครื่องถ้วยนี้นะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีค่ะ เมนูเปลืองข้าวสวยจริงๆเลย
อืม
<laughs>